โอเค สวัสดีครับ พบกับผม MoztDangerous นะฮะ กับเกม Ju-on The Grudge ครับ part 3เนี่ย เป็นการเดินทางที่แบบยาวนานจริงๆฮะ ยาวนานยาวนานมากเลยแบบนะ ถ้าหากมีเสียงแทรกซ้อนไม่ต้องอะไรฮะ คือผมกำลังซักผ้าอยู่ เอาหน้าในที่สุดมาเราแบบของของเราเราต้องรับผิดชอบเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะผมก็เลยแบบโอเคไหนๆก็มีเวลาว่างเราก็ซักผ้าไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ได้อารมณ์เนี้ยโอเค ผมว่าน่าจะห้องนี้มั้ยยึดได้เปิดได้ด้วยเนี่ยจากกุญแจ part ที่แล้วได้ไหมฮะกุญแจ part ที่แล้วที่เราได้ ผมลองดูปุ๊บ I'm fucking scared ผมไม่ชอบเลย ผมพูดตรงๆว่าผมเป็นโรคกลัวที่มืดฮะ เอ้ยเดี๋ยวอะไร Hey, I found it, I found it. Yeah, I went this, I don't know what it is, but I found it. อ่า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 เย่อ๋อ มันต้องอ้อมมา I hate Windows. You never know what will come up. No more, please, no more, you piece of shit. I never liked. Where is this block? Where is it? Where does it? Where does Ah, no more. Please, bitch, no more. I hate this. <sighs> Almost there, almost there. Yeah. Yeah, I got this. What the hell is this? Yeah, I mean, oh, I found it. Grab it. Power switch. Yeah. โอเคครับ ผมเจอ power switch แล้วฮะ ไอ้ที่ว่าไอ้เด็กเวรนั้นมันหิ้วไปฮะ แม่มันแสบจริงๆฮะเด็กสมัยนี้ยกเว้นแต่ว่าไอ้เด็กนั้นมันตายไปแล้วก็ได้นะทำใจไม่ได้สักทีพูดด้วยความจริงใจจนถึงตอนนี้ผมก็ยังเป็นโรคกลัวที่มืดฮะ ยิ่งเจอเกมนี้ผมกลัวหนักกว่าเก่าอีกอ่ะเปิดสิปัดปัดปัด Something else? Anything else? Anything else? Nothing happened. เว้ยใครโทรมาตอนนี้เนี่ย Is he never be my boyfriend? How could she know my cell phone? How could she know?
รู้สึกว่าหล่อนจะตามไม่เลิกจริงๆฮะ รู้เบอร์ผมได้ไงอะ No, this is not supposed to happen. Never ever happen. อุ้ย แต่ใกล้หมดแล้วผมต้องรีบแล้วอ่ะ ต้องรีบทำเวลาแล้วอ่ะ แม่งเอ้ยไม่เร็วให้กูเลย รู้แล้วเว้ย เอ้ยสไลด์ราชากูรู้แล้ว Oh, come on, I tell you I know it. Just stop it, stop it, make it stop. เออนี่กาเร็วหน่อยสิเว้ย Up, up, up. Yeah. Yeah, power is on. Oh. Eventually, it just look like something very, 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 very. Blah, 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 blah. Okay, just step back. Slow, slow. I could make it, I could do it. It's just a few left, it's just a few left. Go on, up the stair, up the stair. I mean, I up the stair, up the stair. Yeah, it's shit. Up the stair. Up to the stair. Climb up, climb up. One more, one more. Step up, step up. My time is almost run off. Ah, danger, danger, it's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  danger. I mean it, I mean it. Hey, just move on, keep moving, keep moving. Do your best, Erica, you do best. I guess I couldn't make it. It's just too very, very slow. It's just very slow. It's very dangerous. It's very dangerous. Very, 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 very. You could do it, Erica. You could do it. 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 Do it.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  No. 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 เออผมไม่ทันนะ Yes, scare level อะผมกลัวอยู่ซื่อๆ level Yeah เอาแมนดูสิดูสิกระจึงเดียวเองโถโถผมแมนนะผมแมนแบบ จะดีใจทำไมเนี่ย <sighs> โอเคฮะเรามา อีกสักทีหนึ่ง ข้อดีของ dolphin มันดีตรงนี้แหละฮะ โอเค เราจะมา กันต่ออีกสักทีหนึ่ง มันเร็วให้ผมได้แค่นี้ ผมก็จะรีบฮะ รีบแบบสุดความสามารถเลยทีเดียว เปิดสิเว้ย เย้ โอเคฮะ เราจะมา อีกทีหนึ่ง One more time bitch ผมไม่อยากเสียเวลาเลย ผมเหลือถ่านแค่ประมาณก้อนครึ่ง แล้วกับเครื่องหมายที่ใช้เยี่ยงเต่าคานเยี่ยงนี้ก็นั่นแหละฮะก็อย่างที่เข้าใจกัน Something it gotta be, it gotta be, it just must be, it must be, it must be. อ๋อผมรู้แล้วว่าเสียงเมื่อกี้มันมาจากไหน <sighs> Shit. Okay, do your best. Just oh shit. One more, one more. Okay. Grab it, grab it, Erika, grab it. I'm grab it. Hey, just take it, okay? Just take it, take it. Ah, I will say again, just take it, you bitch. เอ้ยผมเห็น spare แบตเตอรี่เท่านั้นละไอ้บ้ากูบอกให้เก็บ โอเค เราได้ power switch เดี๋ยวผมจะวนไปเอาแบตเตอรี่ก่อนฮะ Spare battery, it's my life. พูดตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ชอไม่ปลื้มเลยอ่ะ No more please. I just how many times, how many times is this, how many times? Oh jeez, I hate it. I never liked it. I said I hate it. I mean it. There it is. Grab it, Erika. Yeah, grab it. บางครั้งบางทีไอ้ไฟฉายนี้แม่งก็บังคับยุ่งยากอะ พอๆกับบังคับการเดินอะเยี่ยงเต่าจริงๆ Okay, it just give us longer time, I guess.
Open it. Open it. I said open it. Open it. I just, oh, come on. โอเคฮะ ได้ละ แล้วเราก็โทรมา ชีล้ำนะฮะ ชีมีโทรศัพท์ด้วย เหมือนเรื่องพูดอะไรอะ ไม่ชอบหรอก ไม่ชอบเลย ชีล้ำมาชีมีมือถือ รู้ด้วยว่าผมเบอร์อะไรอ่ะ เย้ นึกถึงผีแพงงั้นโทรเข้า iPhone ได้ด้วย <laughs> ชีล้ำอ่ะ โอเค เราก็จะ ไปตามที่ไอแสงจิ้งหรีดนี่มันพอจะส่องให้เห็นบ้างอะ เราต้องเอา ไอสวิตช์นั้นไปใส่ Yeah, I did it. You cannot do this, huh? Power is on. What is was? โอเคฮะ power on แล้วฮะ ตอนนี้เรา จะเจออะไร <laughs> ผมว่าลิฟต์น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง แต่มีห้องหนึ่งยังไม่ได้สำรวจเดี๋ยวผมว่าไว้ที่หลังก็แล้วกัน ก็ดูสภาพหน้าห้องสิคะเลือดแบบมันเป็นคราบสนิมหรือคราบเลือดอะไรผมไม่สนนะแต่ผมรู้แน่ๆคือ ไม่ชอบใจอ่ะ ก็เลยเดี๋ยว ค่อยแวะไปสำรวจ หาเหล็กประมาณ ก้อนครึ่ง เสียเวลาขึ้นบันไดคงไม่นานเท่าไหร่แล้วมั้งฮะ Slowly a little bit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  I mean it. Hey, I said I mean it a little bit. นี่ขนาด power มันอ่อนแล้วนะ เว้ย ไม่เข้าแล้ว ไอ้แม่ง โอ้โห โหไอ้ตอนผมบอกผมจะเข้าผมเปลี่ยนใจไง ผมไม่เข้า โอ้ Yeah, lift is open. Is anything else? Yes.
ไม่รู้ละจะ calm down let's go ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่ทางออกมาอยู่นี่ทางออกอยู่ เร็วไปไหม มึงเอาให้แน่สักอย่างสิมึงจะให้กูเข้าเร็วหรือมึงจะไม่ให้กูเข้า โอ้โห เย็ด แม่ง ไม่มีคำพูดเลย โอ้โห แม่งอีผีตัวแม่นี่แสบได้ใจฮะโอเคเราก็จะ เข้าลิฟต์ โอเค เราจะต้อง ไอพี่โน้นึกว่าไปไหนเป็นห่วงแทบแย่ไอหมาว่ามึงทิ้งกู เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ ไอวิไอวิอย่าไปอย่าไปอย่าไอวิไอวิอย่า Episode clear สรุปคือกูมาหาหมาแล้วหมาแม่งสึกตาย เพื่อ ทุกคนที่เข้าไปจะเจอหายนะฮะแล้วก็คำสาป ใหม่ก็จะก่อกำเนิดขึ้น Scary โอเคฮะ โอเค โอเคโอ้กลัวจังโอเคก็คือ สรุปก็ จบฮะสำหรับฉากหนึ่ง โรงงานนะแม่งรอไป3 part เลยคือผมต้องขอโทษที่แบบการเคลื่อนแม่งโคตรช้าฮะ แต่ โอ้โห ผมคิดถูกที่ผมไม่เข้าห้องนะ <laughs> นึกดูทันมาอยู่ ตกใจกันเลยทีเดียวฮะก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชม part 3มาถึง part 3แล้วผมรู้สึกว่าโอเค พัฒนาขึ้นอะไรขึ้นฮะ แล้วก็ นะ เป็นเกมที่น่ากลัวอยู่ดีฮะสำหรับผม Ju-on ก็ ยังไงดีอะ ก็ขอบคุณมากฮะสำหรับติดตามชม ถ้าหากว่า ชอบก็กดไลค์ถ้าหากว่าถูกใจก็ add to favorite ไปเลยนะฮะก็ ยังไงอะก็ถ้าหากว่ามีเกมอะไร แบบอยากให้ผมลองเล่นน่าสนน่าสนอย่างเงี้ยก็ส่งมาได้ฮะ ก็ จะรับไปพิจารณาและอาจจะเล่น เพราะผมก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมอะไรสักเท่าไหร่ด้วยช่วงนี้ ก็ ขอบคุณมากค่ะสำหรับติดตามชม สวัสดีครับ